ไอ้มันตอนนี้ก็เดินมาออกมาข้างนอกโรงแรมนะคะ ก็เดินมารอบๆโรงแรม วันนี้เจอร้านทาโกยากิเงียวคุณลุงคุณป้า ข้างทางจึง เราก็กินแบบ original คุณคุณ คุณคุณป้าใจดีคุณตากำลังทำอยู่แอบดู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 กันแอบดูกัน จึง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  นี่นี่ไง ตอนนี้เวลากี่โมงสองทุ่มกว่าแล้ว รอเพื่อนมารับพอดี เพื่อนจะขับรถมารับ พอดีเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีค่ะ แต่งงานอยู่ที่นี่ มีแฟนอยู่ที่นี่ไม่ใช่แต่งงานอยู่ที่นี่ จริงๆก็เดินผ่านมาหลายร้าน นี่ร้านกาแฟ จะบอกว่าเป้าหมายข้างในหน้าตาดีด้วย <laughs> ไม่อยากจะบอก เดี๋ยวนะ เห็นเปล่า นี่เป็นร้านกาแฟอืม พอดีอยู่แถวย่านมหาลัยก็เลยมีคนเยอะมากๆเลย แต่วันนี้อากาศหนาวมากดูแต่งตัวดิโคตรหนาวเลยอะแอบใส่กางเกงขาสั้นอะ อืม มันหนาวจริงๆนะ เพราะว่าเขาใส่กันแบบหนามากหนากว่าเราอีกอะ อืม มันก็มีคนแบบ อะไรก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้ ก็เจอ รอทาโกยากิอยู่ คุณลุงคุณตาทำอยู่ คุณตาน่ารักด้วยเย่ เดี๋ยว เดินไปถ่ายไปนะ ขอกินก่อนหิว